สั่นสะเทือนโลกโซเชียลมีเดียเลยครับสำหรับแฮร์รี่แม็คไกวร์หลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะแอตเลติกบิลเบาที่ซานมาเมสถึงถิ่นด้วยสกอร์ ศูนย์สาม นักเตะที่พูดถึงมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆบนหน้าสื่อรวมถึงบนโซเชียลมีเดียแน่นอนว่าหนีไม่พ้นแฮร์รี่แม็คไกวร์ครับโดยเฉพาะกับรูปตัดต่อใช้คำว่าไม่ได้ล้อเลียนหรอกเนาะเป็นการแบบหยอกเย้าเป็นการแบบอัพคอนเทนต์กันไปแล้วโดยมากเนี่ยคือสรรเสริญชื่นชมยกยอกันเต็มที่มีทั้งแฮร์รี่ดินโยแฮร์รี่อาร์ไนรวมไปถึงดิโอโก้แม็กไกวโดนาเอาสิอู้หูเหลือจะเชื่อครับกับผลงานของแฮร์รี่แม็คไกวร์โดยเฉพาะกับไอ้ช็อตโยกยึกยักยึกยักแล้วเปิดเป็นที่มาของประตู หนึ่งศูนย์ ยิ่งทำให้แฟนๆทั่วโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะแฟนบอลปีศาจแดงเนี่ยต่างก็ชื่นชมยกยอปอปั้นแฮร์รี่แม็คไกวร์กันเต็มที่เลยครับนี่สินะที่เขาบอกว่าไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กโอ้โหและเปิดแม่นด้วยและแถมแฮร์รี่แม็คไกวร์ยังมีส่วนสำคัญในศึกยูโรป้าลีกของปีศาจแดงสองนัดติดเลยเกมนัดก่อนกับโอลิมปิกลียงโขกประตูชัยพาปีศาจแดงพลิกกลับมาจากหลุมนรกเกมล่าสุดกับบิลเบาโอ้โหโยกสะบัดแล้วเปิดเข้าหัวอูกาเต้มงเช็ดเสาสองคาเซมิโร่มงประตูชัยแม็คไกวร์คือคนสำคัญของยูไนเต็ดจริงๆโดยเฉพาะรายการยูโรป้าลีกรายการสำคัญที่สุดของปีศาจแดงฤดูกาลนี้ดูสิครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปสัก สองสาม ปีก่อนแล้วบอกว่าแฮร์รี่แม็คไกวร์คือคนสำคัญที่จะกอบกู้หน้ากอบกู้ความเป็นไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะกับความสำคัญในรายการยูโรป้าลีกของฤดูกาลนี้ถ้าเราพูดถึงชื่อแฮร์รี่แม็คไกวร์ทุกคนต่างก็เอาไปอำกันเป็นคอนเทนต์เอามาหยอกเย้าหมดความเชื่อมั่นหมดความเชื่อถือหมดแล้วกับนักเตะคนนี้ในตำแหน่งปราการหลังปีศาจแดงชีวิตของแฮร์รี่แม็คไกวร์ตกต่ำถึงขั้นที่ว่าเป็นกัปตันทีมปีศาจแดงเป็นปราการหลังตัวหลักค่าตัวระดับสถิติแต่พอซื้อเข้ามาดีอยู่สองฤดูกาลนับตั้งแต่ไปมีปัญหาที่กรีซในช่วงซัมเมอร์หลังจากนั้นแฮร์รี่แม็คไกวร์ไม่เคยเป็นคนเดิมอีกเลยยิ่งลงไปเล่นทำผลงานในสนามก็ยิ่งย่ำแย่ร่างกายมีอาการบาดเจ็บรุมเร้าลงไปเล่นเจอแฟนบอลตรงข้ามแฟนบอลตัวเองตามโห่กันหน่ำแม้กระทั่งไปรับใช้ชาติให้กับทีมชาติอังกฤษยังไม่วายจะโดนกระหน่ำใส่แถมในเกมก็ยังมีรายละเอียดการเล่นที่เต็มไปด้วยข้อผิดพลาดส่วนบุคคลเกิดขึ้นอยู่เสมอนี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแฮร์รี่แม็คไกวร์ไม่ใช่แค่วันหรือสองวันแต่แม่งเกิดขึ้นเป็นปีๆครับเหลือจะเชื่อว่ามนุษย์คนหนึ่งจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างจนมาถึงวันนี้ได้และเอาเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากเป็นปราการหลังคนสำคัญเป็นกัปตันปีศาจแดงก่อนหน้านี้มีช่วงเวลาที่แฮร์รี่แม็คไกวร์ต้องไปนั่งสำรองเป็นตัวเลือกลำดับท้ายสุดท้ายถึงขั้นที่ว่ามีช่วงเวลาหนึ่งยุคเอริกเทนฮากใช้ลุคชอหุบมาเป็นเซนเตอร์ทั้งทั้งที่แม็คไกวร์ก็นั่งอยู่บนม้านั่งสำรองและตอนนั้นปราการหลังเนี่ยเขาใช้หลังสองตัวนะไม่ใช่หลังสามเหมือนปัจจุบันนี่คือสิ่งที่หูมันมันเหลือจะเชื่อนะว่าเขาจะโดนปู้ยี่ปู้ยำขนาดนี้แต่ในแง่ความเป็นไปในทางฟุตบอลตอนนั้นน่ะผมเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธได้หรอกครับว่าแฮร์รี่แม็คไกวร์มีผลงานในสนามที่ไม่ดีจริงๆความมั่นใจก็ตกต่ำย่ำแย่ ทำอะไรก็ดูแย่ไปหมด และหลังจากนั้นในช่วงเวลาพริบตาเดียวเท่านั้นในช่วงปี สอง ปีหลังแม็คไกวร์ก็เริ่มกลับมาเป็นคนสำคัญอีกครั้ง เริ่มมีผลงานในสนามที่ดี เริ่มมีร่างกายที่โอเคขึ้น ฝึกซ้อมทำงานหนัก มีโอกาสลงมากี่ครั้งก็มักจะเป็นคนสำคัญ ช่วยปัดป้องป้องกันสกัดจังหวะสำคัญให้ทีม ยิงประตูชัยมีส่วนกับประตูสำคัญ อยู่ดีๆชื่อของแฮร์รี่แม็คไกวร์ก็เริ่มกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในหมู่แฟนบอล แต่มันเป็นในแง่บวกแล้วคราวนี้โดยเฉพาะกับฤดูกาลปัจจุบันนี้กับบริบทความเป็นไปของปีศาจแดงที่มีการเปลี่ยนระบบเป็นหลังสามของอโมริม มันก็ดูเหมือนจะยิ่งเข้ามือเข้าทางแฮร์รี่แม็คไกวร์เข้าไปอีก อันนี้ก็เล่าปูมหลังที่มันผ่านๆมาเล็กๆน้อยๆสำหรับชีวิตของแฮร์รี่แม็คไกวร์มนุษย์คนหนึ่งที่ประกอบอาชีพนักฟุตบอลโดนทั่วทั้งโลกแฟนบอลที่สนับสนุนทีมตัวเอง แฟนบอลที่อยู่ขั้วตรงข้ามตำนานของทีมนักวิเคราะห์วิจารณ์ต่างลุมกระหน่ำถึงขั้นที่ว่ามีช่วงเวลาโดนมากกว่าแค่วิจารณ์คือการโดนบูลลี่ด้วยแม็คไกวร์อาจจะมีการตอบโต้เล็กๆน้อยๆบ้างผ่านการแสดงออกผ่านท่าดีใจอะไรก็ว่ากันไปแต่มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับมาถึงวันนี้แฮร์รี่แม็คไกวร์ต่อสู้ฝ่าฟันทุกอุปสรรคและเขากลายเป็นที่รักของแฟนๆปีศาจแดงอีกครั้งพร้อมกับเรียกเสียงสรรเสริญชื่นชมไม่ใช่เฉพาะกับแค่แฟนปีศาจแดงเท่านั้นแต่เป็นแฟนบอลทีมตรงข้ามหรือบรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลต่างก็ยอมรับและชื่นชมแฮร์รี่แม็คไกวร์อีกครั้งครับปรบมือเป็นกำลังใจกดเลขห้าเป็นกำลังใจให้กับแฮร์รี่แม็คไกวร์ด้วยครับแม้จะไม่ใช่ไลฟ์สดแต่ว่าแม่อยากให้กำลังใจแม็คไกวร์จริงๆส่วนตัวผมเองก็ไม่คิดเลยว่าแฮร์รี่แม็คไกวร์จะมีวันนี้ที่สามารถกลับมากอบกู้เส้นทางอาชีพของเขาได้เชื่อครับว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในหลากหลายคนอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดเห็นไปในทางเดียวกันว่าแม็คไกวร์น่าจะไม่ไหวแล้วในก่อนหน้านี้แต่ปัจจุบันเมื่อเขากลับมาพิสูจน์ตัวเองทำผลงานเป็นที่พึ่งให้กับทีมได้เราก็พร้อมสนับสนุนแฮร์รี่แม็คไกวร์กันเต็มที่ครับนอกจากนี้ครับหลังจบเกมที่เจอกับบิลเบานักข่าวก็ไปถามรูเบนอโมริมถึงความเป็นไปเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็คไกวร์นี่แหละครับพอเมื่อวานนี้มันก็จะมีช็อตโยกบรรลือโลกเนาะที่แบบโหทั่วโลกได้เห็นกันนักข่าวครับเขาก็ไปถามรูเบนอโมริมเอาไว้แบบนี้ว่าวันนี้เนี่ยแฮร์รี่แม็คไกวร์มีออกไปเล่นทางริมเส้นฝั่งขวามันเหมือนกับว่าเขาสามารถตอบโจทย์ได้หมดเลยนะไม่ว่าคุณจะให้เขาไปอยู่ตรงไหนและตรงนี้ครับตัวรูเบนอโมริมก็ตอบกลับไปว่าใช่เขาเป็นปีกที่ดีเลยนะ <laughs> แล้วก็หัวเราะไปเหมือนเป็นแบบสนุกสนุกขำๆอะเนาะชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละแฮร์รี่พบเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและไม่ว่าจะทำอะไรตอนนั้นมันก็ดูผิดพลาดไปซะหมดผมไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาอธิบายได้และในช่วงเวลานี้ทุกสิ่งที่เขากำลังทำมันคือการช่วยทีมคว้าชัยชนะในเกมสำคัญสำคัญดังนั้นเขาควรที่จะสนุกไปกับมันและนักฟุตบอลทุกคนต้องเข้าใจว่าฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอนี่คือคำพูดจากรูเบนอโมริมครับที่พูดถึงแฮร์รี่แม็คไกวร์หลังจบเกมที่พบกับบิลเบาไปนั่นเอง และนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งแข้งประสบการณ์ที่เป็นที่พูดถึงมากมายเมื่อวานนี้ในไลฟ์หลังเกมหรือในคลิปผมก็มีพูดถึงเต็มๆไปแล้วแต่ตัวรูเบน อโมริมครับเขาก็มีอธิบายเพิ่มเติมเพราะถูกนักข่าวถามถึงคาเซมิโร่เหมือนกันรูเบน อโมริมครับถูกถามไว้แบบนี้ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาคุณเคยพูดว่าคุณกำลังเรียนรู้วิธีการใช้งานคาเซมิโร่มากขึ้นเรื่อยๆและคุณสามารถพึ่งพาเขาได้จริงๆในการแข่งขันยูโรป้าลีกคุณพอจะบอกเราได้ไหมว่าคุณเรียนรู้อะไรจากการใช้งานเขาจนถึงตอนนี้และเขาเป็นคนที่คุณคาดหวังว่าจะได้ร่วมงานในระยะยาวหรือไม่โดยทางตัวรูเบน อโมริมครับเขาก็ได้ตอบว่าเขาพัฒนาขึ้นมากคุณจะสังเกตเห็นกันได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของวิธีการเล่นเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องของรายละเอียดการเคลื่อนที่ของเขาด้วยเรามีข้อมูลสถิติที่แสดงให้เห็นกันชัดเจนเลยว่าคาเซมิโร่เป็นคนที่ทำงานหนักมากจริงๆเขาเป็นตัวอย่างที่ดีมากแต่ก่อนหน้านี้เขายังไม่ค่อยได้ลงเล่นแม้แต่ขนาดโทบี้คอริเยอร์ยังได้ลงไปเล่นก่อนเขาอยู่บ้างเลยแต่ตอนนี้มันยากมากที่จะเอาคาเซมิโร่ออกดังนั้นนี่ก็จึงเป็นบทเรียนสำหรับผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนไม่ว่าอดีตหรือเดือนที่แล้วมันจะเป็นยังไงทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วพริบตานอกจากนี้คือเราทำความเข้าใจกันใหม่ตามช่วงวัยของเขาเขาไม่สามารถจะดันขึ้นไปสูงหรือ pressing กันได้ตลอดเวลาเราจึงให้เขายืนเหมือนเป็นกองหลังตัวที่สี่และให้วิงแบ็กเติมสูงขึ้นไปแทนมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรามาทำความเข้าใจกันใหม่แต่เครดิตทั้งหมดนี้มันเป็นของคาเซมิโร่นี่คือสิ่งที่รูเบน อโมริมก็มีการพูดถึงชื่นชมการทำงานร่วมกับคาเซมิโร่เอาไว้ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเมื่อทุกอย่างเมื่อองค์ประกอบทั้งหมดมันมีการสอดรับช่วยให้คาเซมิโร่ลงไปเล่นได้ตามช่วงวัยเหมาะสมกับช่วงเวลาของเขาเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพร่างกายที่มันฟิตปึงฟิตปังเหมือนสมัยหนุ่มๆเหมือนตอนอยู่กับเรอัลมาดริดแต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆเนี่ยใช้พลังงานช่วยเขาได้ประสบการณ์คลาสของเขาการอ่านเกมการคุมเกมการไปมีส่วนร่วมกับช็อตสำคัญคาเซมิโร่ก็มีเรื่องเหล่านี้ที่สามารถเอามาช่วยทีมได้เสมอแล้วเกมกับบิลบาวถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนบอลปีศาจแดงได้ดูเกมกันก็จะเห็นว่าในสถานการณ์ช่วงต้นเกมก่อนที่ปีศาจแดงจะได้ประตูเนี่ยมันวุ่นวายไปหมดแต่บรรดานักเตะซีเนียร์เนี่ยสามารถช่วยเกมมันนิ่งขึ้นได้แล้วฝ่าฟันอุปสรรคจนสุดท้ายชนะได้นักเตะเหล่านั้นก็หนึ่งคือแฮร์รี่แม็คไกวร์ที่พูดไปนั่นแหละครับอีกคนก็เป็นคาเซมิโร่และคนสุดท้ายคือกัปตันปีศาจแดงอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นปีศาจแดงที่แฟนบอลทีมอื่นเนี่ยถ้าเวลาเราถามกันว่า underrate overrate ถ้าเป็นแฟนบอลทีมอื่นพูดถึงบรูโน่ก็จะบอกว่าแฟร์ๆนะคำชื่นชมที่เขาได้รับกับความสามารถในสนามที่เขาแสดงออกมามันก็ดูแฟร์ดีแต่ถ้าเป็นแฟนบอลปีศาจแดงมักจะเป็นสองเสียงหนึ่งก็คือ overrate โอ้บรูโน่เก่งเวอร์เกินไปมันไม่ขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วธรรมดาเล่นมั่วขี้บ่นขี้โวยวายสองคือ underrate ก็คือบรูโน่ได้รับคำชื่นชมน้อยเกินไปจริงๆเขาน่าจะไปอยู่กับทีมที่ดีกว่านี้น่าเสียดายที่มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคตกต่ำก็เลยไม่ได้มีความสำเร็จในแง่ของถ้วยรางวัลมากมายมักจะเป็นสองเสียงคำว่าแฟร์นี่มีน้อยมากสำหรับบรูโน่และน้ำหนักที่มากกว่า underrate จากแฟนบอลปีศาจแดงเองเนี่ยก็มักจะมองว่าบรูโน่เนี่ย overrate จ่ายบอลสเปซสปะเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลความแม่นยำแน่นอนอะไรก็ไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ค่อยดีครองบอลก็ไม่ค่อยได้ความเร็ว speed ก็ไม่มีโอ้นี่คือสิ่งที่แฟนๆปีศาจแดง มักจะวิพากษ์วิจารณ์บรูโน่ เฟร์นันเดสแม้กระทั่งตำนานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็จะชอบวิพากษ์วิจารณ์ว่าบรูโน่เนี่ยอารมณ์ร้อนเกินไปชอบหลุดจากเกมไม่มีภาวะความเป็นผู้นำแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะมองบรูโน่เป็นแบบไหนหรือจะมองจากมุมไหนของโลกแล้วบอกว่าบรูโน่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต่อให้คุณจะตัดสินเขาแบบไหนก็ตามแต่ปัจจุบันนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขาดนักเตะที่ชื่อบรูโน่ เฟร์นันเดสไปจากทีมไม่ได้จริงๆครับจากอิทธิพลที่เขามีส่วนร่วมกับเกมจากอิทธิพลที่เขามีส่วนร่วมกับทีมทั้งในสนามซ้อมและในสนามแข่งจริงตัวรูเบน อโมริมก็ยกย่องชื่นชมบรูโน่อยู่ตลอดนี่คือผู้นำที่ไม่ใช่แค่ผู้นำของทีมผมแต่เป็นผู้นำของเราทุกคนนี่คือสิ่งที่อโมริมก็มักจะชื่นชมบรูโน่แล้วลองดูช็อตสำคัญช็อตทีเด็ดช็อตชี้ขาดอย่างการยิงจุดโทษตัดสินบรูโน่มักจะรับหน้าที่ตรงนี้และเขาสามารถเป็นที่พึ่งให้ทีมได้เสมอนี่คือบรูโน่ เฟร์นันเดสครับและก็เป็นหนึ่งในสามตัวสำคัญตัวประสบการณ์ที่ช่วยกันฝ่าฟันฤดูกาลที่ย่ำแย่ของปีศาจแดงพาให้ทีมเอาตัวรอดจากความยากลำบากในเกมกับบิลเบามานั่นเองครับนอกเหนือจากนี้ครับมันก็จะเป็นเรื่องของเกมในสุดสัปดาห์นี้ที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทางรูเบน อโมริมเนี่ยเขาก็มีการขนนักเตะไปสเปนอย่างที่เพื่อนๆรู้กันก่อนเกมครับว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยที่ไปไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้มีส่วนร่วมกับเกมเพราะมันจะมีดาวรุ่งถูกขนกันไปเต็มเลยมันเป็นเพราะว่าตัวรูเบน อโมริมต้องการไปอยู่ที่สเปนแล้วก็ฝึกซ้อมยืดเหยียดร่างกายกันให้พร้อมพอกลับมาอังกฤษก็คือพร้อมเล่นเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเลยไม่ต้องไปบินเที่ยวไปเที่ยวมาอะไรกันแบบนั้นนักเตะที่เป็นตัวดาวรุ่งตัวหมุนเวียนจะได้ไปมีส่วนร่วมกับการฝึกซ้อมและเตรียมให้พร้อมเกมกับเบรนท์ฟอร์ดอโมริมเขาบอกไว้แล้วครับว่าเกมกับเบรนท์ฟอร์ดโฟกัสสำคัญที่สุดคือการบริหารสภาพร่างกายมันอาจจะเป็นเกมที่สำคัญจริงๆสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเพราะสโมสรแห่งนี้ทุกเกมสำคัญเท่ากันหมดแต่บริบทณปัจจุบันนี้เราจำเป็นต้องลำดับความสำคัญมันทำให้เราต้องโฟกัสเราจำเป็นต้องเลือกเพราะฉะนั้นการบริหารสภาพร่างกายคือสิ่งสำคัญและจำเป็นที่สุดเขาจะมีการใช้ผู้เล่นหมุนเวียนแน่นอนในเกมสุดสัปดาห์นี้ยกตัวอย่างเช่นมาซาอุยที่เริ่มถึงขีดจำกัดแล้วที่จะต้องมีการพักไม่งั้นเสี่ยงจะบาดเจ็บแล้วตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวาดาโลก็ยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นสุดสัปดาห์นี้มาซาอุยจะไม่ได้มีส่วนกับเกมอย่างแน่นอนเต็มที่ก็เป็นแค่สำรองผมว่าคงจะเป็นสำรองแบบให้เวลาลงไปน้อยที่สุดหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เล่นเลยแล้วบรรดานักเตะอย่างไฮรี่อามาไทเลอร์เฟดริกสันชิโดโอบีอะไรพวกเนี้ยก็จะได้มีส่วนร่วมผมว่าน่าจะได้มีเวลากับเกมมากกว่าเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันด้วยซ้ำบรรยากาศทีมแบบนี้ผมว่าเรามารวมใจกันแล้วให้กำลังใจทีมโฟกัสไปที่ยูโรป้าลีกดีกว่าพรีเมียร์ลีกตอนนี้ต่อให้เราชนะอีก สามสี่ เกมที่เหลือยูไนเต็ดก็ไม่ดีไปกว่านี้อีกแล้วอย่างเดียวที่มันจะดีก็คืออาจจะมีอันดับที่สูงขึ้นมีเงินรางวัลตอบแทนมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่จับต้องได้นอกเหนือจากนี้ก็สู้กันเพื่อเกียรติเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นแหละครับและนี่คือความเป็นไปทั้งหมดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในวันนี้สุดท้ายถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับวันนี้ผมชาติแฟนบอลลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ